นี่คือผาชมตะวัน อุทยานแห่งชาติภูเวียง อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น ขับรถขึ้นมาถึงประมาณ7โมง และนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้า อาจจะยังไม่มีหมอกลง แต่อากาศก็ดีมากๆ แถมยังมีวิวสวยๆให้ดู เดี๋ยวเราย้ายจุดเดินไปข้างหน้ากัน ระหว่างทางเดินแค่เปลี่ยนองศาในการมอง ก็เหมือนว่าความสวยของวิวมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ทั้งๆที่เป็นจุดเดียวกัน แทบอยากจะถ่ายคลิปให้ดูทุกมุมเลย พอเดินไปเรื่อยๆ ก็สิ้นสุดเขตที่มีต้นไม้บัง และนี่ก็เป็นจุดที่ได้เห็นวิวกว้างมากที่สุด มองไปข้างๆ ก็จะเห็นภูเขากับท้องฟ้า มองลงมาก็จะเห็นแม่น้ำและสิ่งปลูกสร้างมากมาย ส่วนด้านซ้ายก็เป็นขอบผา วิวสวยขนาดนี้ขออนุญาตแอคหล่อสักแป๊บหนึ่ง หมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวาให้รู้ว่าเจ้าของช่องโคตรเก๊ก เอาแหละขับไปอีกนิดหน่อยก็เป็นน้ำตกตาดฟ้า ซึ่งเราต้องจอดรถไว้ข้างหน้าแล้วก็เดินเท้าไปประมาณ 200 เมตร ระหว่างทางเราก็จะได้เห็นธรรมชาติรอบข้าง แล้วก็ขอแอคหล่ออีกสักหนึ่งครั้งให้รู้ว่ามาถึงแล้ว ชี้นิ้วทำไม ข้างๆก็จะเป็นป่าชื้นที่มีแสงส่องลงมาสวยมากๆ โรคเก๊กหล่อก็เลยกำเริบอยากอยู่ในเฟรมใกล้เคียงกับธรรมชาติ และนี่ก็เป็นนางฟ้าที่เหมือนจะหลงป่ามา ตอนนี้มาถึง 100 เมตรสุดท้าย ก็จะเริ่มได้ยินเสียงน้ำตกชัดเจนขึ้น ทีนี้เราก็ต้องใช้แรงและมวลกล้ามเนื้อทุกมัดของเราในการเดินลงไป ทางค่อนข้างชันต้องเดินระวังหน่อย เดี๋ยวจะถึงจุดหมายเร็วเกินไป เดินดูพื้นและอย่าลืมดูหัวตัวเองด้วย เพียงไม่กี่อึดใจเราก็ได้เจอน้ำตกตาดฟ้า ที่สวยและมีแสงแดดส่องเป็นประกาย แค่ยืนอยู่ใกล้ๆก็สัมผัสได้ถึงความเย็นของน้ำตก รอบข้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นโขดหินก้อนใหญ่ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะชอบยืนถ่ายรูปข้างบนก้อนหินกัน แล้วก็หันหลังเพื่อให้เห็นธรรมชาติและน้ำตก เหมือนกับพ่อใหญ่อันนี้กับท่านั่งขี้ของเขา นี่ก็เป็นมุมมองที่เข้าไปถ่ายได้ใกล้มากที่สุด เพราะเดี๋ยวจะเปียก ขามาวิวสวยยังไง ขากลับวิวก็ยังสวยเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมก็คือคนที่เดินลงไปและเดินกลับขึ้นมา สภาพ